นี่พี่มันแล่นพาตีนคนไปพี่ โอ้ยมันบ่มีแห
มันโดดให้หำเลยบ่
โอ้ย
เออมันสวบหำบ่เด้อ
ป่าไหม
<laughs> ระวังมันสวบหำเด้อ สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาตึกแหครับผม
มาสดมา เบิ่งทาง
<laughs> อากาศร้อนลงน้ำ <laughs> เนาะ
เรียนที่ตมตัวเนี่ย
อากาศร้อนเล่นขี้ตม แก้แก้ร้อนครับพี่น้องผม พูดละป้าซีดเพื่อนพุ่น ปอดปอดอยู่พุ่นครับผม
เฮ้ยมาเอา
ใส่เบิ่งไล่ได้
โอ้ย
มาถ่ายเบิ่งมาติ
เอ้ยของแท้พี่น้องผม
นี่ได้สอบเลย
นี่
โอ้ย
พุ่นของแท้ครับผมบัดนี้
หมอ
โอ้สุดยอดสุดยอดเทิงบดุกปลาคอใหญ่ กินบ่เบิดกินบ่เบิด ของแท้ของแท้ พูดนี้ยังไงขาสี่ป้างง้างบัดนี้เอา ถ้าได้ขาสี่นี่คักอยู่เด้นี่
บ่แม่น ปลาสิออกแห
<laughs>
ปลาสิออกแหกับเฝ้าจับตัวมันอยู่นอกแหคุณแม่ มันบ่ได้อยู่ในแหเด้
ว่ามัน ว่ามันที่ย้อน
ครับผม
บ่
ว่ามันที่ย้อน
ใส่เบิ่งยกโซ่พี่โซ่น้องเนี่ย
ว่ามันที่ย้อนหยังเลยสิ อ๋อมันตัวน้อย
อืม
อ่า
มันตัวน้อยบ่โซ่ดอก
ตัวน้อยมันเป็นตาโซ่ดอก
เอ้ยรุ่นนี้พอดีพอดี
พอดี
มันนี่อีกตัวหนึ่งเด้อ อีกตัวหนึ่ง
ของใหญ่บ่บัดนี้
กับบ่ไง ทำนี่ละ ทำนี่
นี่ดอกบ่น้อย
ได้ดูดูเบิ่งแหน่
อากาศร้อนกับพาพี่พาน้องมาลงน้ำครับผม ฝุ่นเจ้าของสาเพิ่นฝุ่น จักมุดน้ำลงบ่ลงผู้บาดนี้
เอาขวนอย่างเดียวเด้อเจ้าของ
ใครอึ้งเลืองอยู่ <laughs>
เอาขวนอย่างเดียว
เพิ่นเจ้าของน้ำเจ้าของสาเพิ่นครับพี่น้องผม มุดน้ำจมบ่บุนี่
บ่ผู้ขึ้นเลย
อย่าไปขืด
ผู้ด่าขึ้นเลย
<laughs>
ได้ผูกข้อท่วงหินเอาได้อยู่นี่
เออ <laughs>
จำอยู่ได้บ่หันเนาะ
นี่ครับผมคนเก็บปลาเพิ่นเพิ่นมุดน้ำบ่ได้ดอกครับ
ตัวใหญ่เติบอยู่ดิ
คือ
ว่าทั้งเวียน
ก็ได้ดูดูบางแง่หน่อยๆ
หาเวียนอยู่ โอ้ยโอ้ย ฮ้อนเลย ฮ้อนเราจังมาเย็นนี่
ห่อนจนสิเป็นแนวอื่นอยู่
กันบ่ฮ้อนบ่มาเด้
ถ่ายเอาหยังกับบ่ถ่ายเนาะ
อันนี้ก็อยู่ในมือ อันนี้ก็เรียน
<laughs> ถ่ายเอาแต่ส่วนสูง
แล่นแล่นขายหยังกันล่ะเย็น
ขายลูกชิ้นครับผม
ขายลูกชิ้น
อ๋อ ขายหัวหนังเวียน
พุ่นปลาอยู่ทั้งพุ่นเด้ปลา
อืม เดี๋ยวมันอยู่ในสานี่ล่ะ
อืมบ่ไปใส่ดอกเนาะ
อืม
มันรุดแหกันยังสิได้อื่น
เสร็จแท้มือนี่
ปากทั้งไว้
<laughs> ปลาขังไว้พอแห้งนะ เนาะปลาสิด พุ่นออกไปบอดบ้อนกวนเจ้าอยู่พุ่น
นั่นบ่รวด
พุ่น <laughs>
มา
นั่น
ตัวกันหมดแล้ว
อืม พูน
นี่นั่น ขึ้นเทิง
โอ้ อ่า
บ่เห็นบ่เห็น
โอ้ห่วย
ตีนก่อน
<laughs> ได้ลงจนได้บ่ปะ
ลงก็
ตีนเพิ่นอยู่
ตั้งใจสิมาลงอยู่ค่อยแห้งแล้ว
มัดไว้ดีๆเด้อ มันสิว่าลงสาคือเก่าดิ เอารุ่นกันไหมบาดนี่อยู่บ่อยู่
มันสามขาเนาะ มันต้องสามขาห่างหักสามขา คือผู้เฒ่า
เห็นบ่
จับบ่ทันได้
คือผู้เฒ่าเฮ็ดสาปลาสมัยตะกี้
เอามาทางสีนี่ ตามนี่มัน ได้เลย ที่ตำในทางสีนี่ ว่าตำไป
เอารุ่นกันพี่น้องผมจะได้หรือบ่ได้
โอ้ยมี
สงสัยสิแม่นสัตว์ใหญ่คือเบิ่งทรง เนาะ
มุดนี่
ว่าตีน
เห็นไปบัดนี้
มานี่
ฮะ
มาคือนี่ เห็นแล้วบ่ มันอยู่เทิงนี่ดีหรือมันอยู่ เห็นบ่
บ่เห็น
แน่อยู่นี่นะ
มันออกพี่
หืม
เจ้าของสิจับมันจับบ่ทันมันใจ
บ่ดอก
โตมันลอยถึงก่อน
อ้าวแหตัวนี้
บ่ลอยมันก็สิจับได้อยู่นี่
เห็นมือนะ
รู้ดีบ่
มันก็อยู่ในแหนี่แหละ
เออมันอยู่ในแหล่ะแต่ว่ามันจัง
มันบ่ไปยังมันอยู่ในแห
นี่แหนี่ละ
คือมาหาไปเนี่ยหาข้อมัน
นี่
เหลี่ยมดีบ่พี่น้อง ถือเซเว่นครับผมเหลี่ยมตา
คุ้มใจขาเลยดิบ่
คนบ่มีผมมันเป็นสิล่ะ
ตัวน้อยๆนี่
<laughs> บ่เห็น <laughs> ขอขออนุญาตเด้อขอโทษเด้อ
เฮ้ยมีปัญหามันธรรมชาติ
ธรรมชาติ <laughs> แผนกเก็บปลาเฮาครับผม พุ่นทั้งพุ่นกำลังมุดครับผม
อืม
เอ้ารุ่นกัน อยู่บ่อยู่บัดนี้
เห็นบ่ บ่เห็นซ้ำ
บางหันมันสิจับได้ละดีบางหันมันหับ มุดอันยืนเคียงเคียงมันละบ่ถึงปลาที่ละ
อ่า
มันบ่ใหญ่ดอก
อืม
พอเดียงด่างเดียงด่างบ่อยู่นี่
เอออันเฮาเทียงดา
มันบ่ใหญ่นี่ติ
บ่ใหญ่นั่นล่ะ
เบิดแล้ว
ไปไว้เบิ่งเนี่ย
มีแต่ลากไปทั้งผุน
ก็ท่อบัก ท่อบักกล้วยอยู่ดอกหว่า
วานจักบาทละเดี๋ยวนี้
บ่ได้วานมีแต่สิลากอย่างเดียวบัด
โอ้
ว่าสิรั่วเบิ่งนะ
ไปไปพุ่นลากไปพุ่นเลย
บ่เห็นก็ฮือวัน
บ่ต้องเอามันตัวเดียวนะ
อืม
ตัวน้อยๆนึง
อืม
ถ้ามากล้วย
แต่อยู่นี่ก็หลายพอแห้งอะเนาะ
โอ้ย
พูดอ่ะกินบ่เบิดครับพี่น้องผม
ไหม
บ่พุ่น
เอาแจได้บ่ทันเอา
ลากลากไปนั่นนั่นน่ะ
ฮะ
เอามุมนี่ล่ะมุม
นั่นละเอา เอาตีนทั้งพุ่นขึ้นทั้งนี้ก็สิไปทั้งพี่
เอา ให้เบิ่งแหก่อน
เออ
คิดอันนี้ แหตาบ่นี่
บ่แหเพิ่นเห็น
โอ้แหใหญ่จริงบ่
แหมาเพิ่น
อืมแหหมาเพิ่น
แหใหม่ๆเลยแต่ว่าหัดมันแน่เบิ่งมันคือเก่าซื่อ
เออ
มันคือเก่าขี้ตม เลิกกันนะเพื่อสิต้อง
เราจะไปหื้อตีนมา
มันสินอกบ่แห้งล่ะปลาตัวนี้
ไปเลย
ดีบ่ดีฟูน้ำ
เอาตา
ไปพุ่นล่าง
พี่พี่มันเข้าแกนนี่มันเข้าแกนนี่
เขานี่แหละนี่ป่านี่อยู่นี่
นี่แม่น
แม่นี่ป่านี่บ่ทันได้ล้างมันนี่ได้เกีย
แม่นจะเลยปลาสิด
มันต้องอยู่มุมนี่
แม่
โอ้ยผักบุ้งคือบ่ขึ้นเกาะ
เอาซ่อนไตเลย
ซ่อนใต้ ซ่อนเอาบ่
อืมซ่อนไตใต้
นะ
มันได้มาเฮ็ด
ไปแกไป
มันต่ำเจ้าล่มดิ
ลงไปสิสอบซับบ่หรอก